อันนี้มาดูวิถีผึ้งนะครับช่วงเวลากลางวันนะครับพันก็ นี่ประมาณเที่ยงนะครับเนาะนี่ ผึ้งจะบินไปตั้งเนี่ยมันก็มันจะเข้ามาตั้งเนี่ย นะครับ สังเกตแสง พระอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้นะครับ บน อันนี้เรียกว่าในบ้านเลยนะครับอันนี้ไม่หนานิ้วนี่ นี่เข้าเหมือนแล้วกะ เนาะ ปีนี้เพิ่งต้อง เก็บผลผลิตมันสักเดือน เมษากำลังดี มีนะ เออร้อนฝนบ่ค่อยดี ต้องมีนะเนี่ย ผึ้งจะเสียตัว นี่ผึ้งโพง ในพื้นที่นี่มันจะเลี้ยงอยู่ที่ บ้านหล่องคำหลวง ไว้ในบ้านเลยนี่ เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในบ้านเลยนะเนี่ย นะครับ อันนี้ใจเป็นไม้ตาลนะครับเนาะ นี่ นะครับ ผลไม้ตาล มันมีการเดือดนะครับมันมีการเดือดมีการต้อย อย่างน้อยก็เลี้ยงไว้ได้น้ำผึ้งบริสุทธิ์กินนะครับเนาะ นี่เอาตั้งไว้มาได้นะเนี่ย อันนี้โกนกระดาษมาเข้าได้จากรอบรอบนึงนะครับ นี่ช่วงนี้กับช่วงออก อ่าพวกเกสรนะครับเนาะ บินไปตามนี่เลยนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแห่งโกนนึงนะครับเนาะ เป็นผึ้งโพง นะครับ นะครับ ลักษณะนี้ต้อง ไม่ต้องหนานะครับ หนานิ้ว แล้วก็ต้องมีลักษณะมิดชิดนะครับมิดชิด นี่นะครับ อันนี้บอกเข้าเตือนะครับ ยิ่งหนายิ่งดีนะครับด้านบนเนาะเนี่ย มันจะกันความร้อนได้ดีนะครับนี่ จะเข้าตามลืบตามอย่างเนี้ย ซึ่ง นะครับ ประมาณเมษามีนาเมษาก็จะเอาผึ้งได้ละ นะครับนี่ นี่ก็ไว้ใกล้แอร์เห็นครับนี่ มันต้องอยู่ตีจุ่มๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตัดในนี่ที่จริงจะมีอยู่ในนี่ สองโกนนะครับปลูกกล้วยไปตัวก็ได้นะนะครับ นี่บอกเข้า นี่เป็นกล้วยหอมท้อง นะครับ เออนี่เข้าละ นะครับเนี่ย ใจได้หมดนะครับเนาะพื้นที่ นี่สังเกตว่าถ้าเกิดเลี้ยงในบ้าน นี่นะครับเนาะนี่ ปรับพื้นที่ไปเจ้ามันจะตีบังแสงหน่อยนะครับอันนี้บ่ต้องใจ หนาหนาหนาเนี่ยแต่มันจะพั่วหน่อยนะครับเนาะ แล้วดูแลดีนะครับ ต้องใช้ พวกสังกะสี ไม่ใช่สังกะสีใจกระเบื้องนะครับเนาะ ปิดบนหลังคาบนหลังเนี่ยนะครับจะดีหน่อย นี่เป็นแนวตรงนะครับอันนี้เป็นผึ้งนะครับเนาะนี่เต็มแล้วนะครับเนี่ยอันก็นะ เป็นผึ้งโพงนะฮะ จากโกนตาลนี่เต็มเหมือนกันนะฮะ มันก็เนี่ยนะครับ จะซูมเข้าไปนะครับ นี่ เป็นผึ้งนะครับเนี่ย เต็มหมดแล้วเป็นเต็มจั่นเลยนะ นะครับ นะครับ ขนาดนี้ก็ได้ประมาณสัก หลายขวดนะครับ ห้าหกขวด ขวดละสองร้อย สองร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับ ผึ้งโพงนี่ก็แฮมโกนนะฮะเนาะนี่ข้างบ้าน นี่เขาเนี่ยครับนี่เขาดอก ช่วงถ้าเกิดเป็น เนี่ย ช่วงแดดออกมันจะออกนะครับเนาะ แม่มันจะออกช่วง นี่เขาดอก จะบึ้งไอ้บินนะครับเนาะนี่เขานะ นี่ ปั้นไปหาเศษอาหาร เกสรนะครับเนาะหาเกสร นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเนาะ ที่เลี้ยงผึ้งนะครับ สองโกน นี่บ่เข้านะครับเป็นโกนตาลนะครับเนาะแล้วแล้วเข้าเตือออกไปละ นี่นะครับ ตั้งไว้เสีย ง่ายๆเลย นี่ ปีนี้ผึ้งเข้าดีนะครับเริ่มเข้าละ นะโอ้ยนี่ แม่น่าขนาดเลย เลี้ยงไว้นะบ่ได้ลงทุนอย่าง ได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับเนาะ หนานิ้วนะครับ ง่ายๆ ผึ้งโพรงปีสองห้าหกแปดนะครับเก็บผลที่สองห้าหกเก้า นี่